ดอนครับผมเป็นนักเทนนิสก็ดังพอตัวเขาบอกว่าคุณเป็นคนที่อารมณ์ร้อนใครบอกผมอารมณ์ร้อนผมไม่ได้อารมณ์ร้อน <Ouch. S 1> เอาห้องดิเฮ้ย hey! ก็ประมาณนี้ครับนี่แอนนาครับแฟนผมเองเธอเป็นดาราดังเธอเราเลิกกันเถอะทิ้งผม n ่ <c oughs> oh, no, no, no no just take a side ยุคนี้ถ้าจะพูดตรงๆนะมันเป็นยุคข,ของ the Rock. จิมมี่เดอะร็อกกจิมมี่นี่แม่งอยู่ด้วยตลอดเลยวะมันชอบหนา้าแม่งหน้าตาแม่งวนติงชิบหายโคตรหน้ากระทืบเลยผมจิมมี่ครับยินดีที่ได้รู้จักไอหน,น้าเนี่ยขเขาเลิกกระดอนสีชังแล้วเออแล้วทีเนี้ยไอ้ดอนก็เพียอมไปเลยตีหัวสังสาเลย,ยเคยเห็นปะเฮ้ส่วนเธอคนนี้ชื่อดิวสายบู๊เลยครับ เธอคิดว่าเธอช่วยผมได้ไลายไปดีไลนพันข้อความแล้วมีตอดต่อาสติกเกอร์ผมเห็นคุณปุ๊มผมเหมือนเห็นหมาตัวหนึ่งอะครับอาผมว่าคุณยังมีปัญหาเรื่องการเข้าสังคมเนย่ยขอถ่ายรูปได้ไหมคะไม่เข้าใจอะเราคุณชอบมันนะแอนนาก็ไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าตอนนี้ชอบมากก็แล้วกันมีรสนิยมมาก ก็แ,แค่อยากรู้ว่าเรากลับไปเหมือนเดิมได้หรือเปล่าอะตอนอย่าทำแบบนี้เลย เราครบกันไม่ดีเลยเหรอคนเราถ้าคบกันแล้วมันดีเราไม่ไมีคนใหม่หรอก